สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับเข้ามาแล้ว ทักทายกันหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม คันแล้วเริ่มคันตอนนี้รอรถอยู่นะครับไลฟ์ระหว่างรอรถเดี๋ยวรอรถมาแล้วจะลงไลฟ์นะครับแต่ว่าตอนนี้คุยกันไปก่อน วันนี้อยู่ที่สน.ประทุมวันครับตอนนี้นะฮะ มาทำข่าวครับเสียงชัดไหมเสียงชัดนะเสียงชัดโอเคไหม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคน ทำอะไรอยู่คะตอนนี้เพิ่งทำข่าวเสร็จครับนั่งรอครับสวัสดีจากญี่ปุ่นครับสวัสดีครับ ดีใจจังมาทันครับผม สวัสดีครับพี่ออย ชัดเสียงชัดภูมิแมลง กันพิพัฒน์ชัดครับผม พี่ไอน่ารักเมื่อไหร่จะรักฮ่าฮ่า อาการเป็นยังไงบ้าง เมื่อยดีครับ นั่งอยู่เฉยก็ยุงกัดครับก็คันดี เจ้าอยู่ใส อยู่ปทุมวัน หน้าตาสดใสหัวใจสีชมพูหรือเปล่าหน้าตาสดใสหัวใจ สีแดงครับเลือดเต็มเลย อยากเจอไอซ์ตัวจริง ทำข่าวดึกใช่ครับวันนี้ทำข่าวดึกครับ เพิ่งมาก็จะไปแล้วเพิ่งมาก็จะไปยังไม่ไปครับยังอยู่ครับ รอรถอยู่รอรถอยู่รถยังไม่มาเลย ทำอะไรอยู่นั่งอยู่ริมถนนครับเนี่ยนั่งอยู่ริมถนน ฮัลโหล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  เหนื่อยไหมคะก็นิดหน่อยครับไม่เหนื่อยมากครับ สวัสดีนะครับ เมื่อไหร่จะมาทางใต้บ้างเพิ่งไปใต้มาได้ไม่นานเองครับไปไปปัตตานีมาครับ รอดูข่าวพรุ่งนี้นะคะ ครับผม How are you baby? I'm okay, I'm good. อืม สวัสดีค่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนครับ อยู่ปทุมวันครับสน.ปทุมวันครับ ทานข้าวหรือยังยังเลยครับ นักข่าวติดดิน ตอนนี้ไม่ได้ติดดินอย่างเดียวนะครับ ติดพื้นเลยฮะ แกน่ารักตลอดเหนื่อยไหมนิดหน่อยครับ สนุกดี สวัสดีค่ะน้องไอซ์สวัสดีครับ กินข้าวหรือยัง ยังไม่ได้กินนะครับ เอฟ ซี พี ไอ สวัสดีครับ แล้วทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับเวลานี้ กินข้าวกันหรือยัง สารวัตรเสร็จแล้วเปล่า ทำงานอย่างมีความสุขนะคะน้องไอซ์ครับผม รถมาแล้ว เพิ่งไลฟ์ไปได้สี่นาทีเอง ก็เลยจะทำกินกับกู ตอนนี้ทำพยายามทำอยู่ครับ มันไม่มีเวลาเลยครับ พอมันทำงานอย่างเต็มที่แล้วมันก็เลยแบบ กลับไปก็เหนื่อยอะไรเงี้ย ดูไอไงนั่งดูไอ ขอบคุณครับผม ดูทุกตัวข่าวอยู่จ้า สุดยอดครับ ทำกันบ้านอยู่ตั้งใจนะครับ วันนี้มาทันไลฟ์ที่ เอารถเข้ามาจากไหนอะ มาเนี่ยครับมาชุมนุม นี่มาทำข่าวนะครับนี่รถ คนกลับหมดแล้วนะฮะ เหลือตำรวจ แม่ก็มาดีใจจัง จำได้ไหมจาก คะน้องไอน้องใหม่จากสารวัตรโฮมครับผม พี่ยังหายเหนื่อยนะครับผมผมผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวนั่งรถแล้วน่าจะมืด เดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆแล้วจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ โอ้โห เต็มเลยอะ พี่ พี่ต้องเอา พี่พี่พี่ลิกรับนี่หน่อย bye bye ครับ bye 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 เจอกันนะครับ